สวัสดีครับผมช่างเป้าจาก amphanradio สื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีรีเซ็ตเครื่องนะครับของ Mobile Mini นะครับ TM8118 เป็นตัวนี้นะครับ แรง กระทัดรัดนะครับเสียงชัดแจ๋วนะครับตัวนี้อ่ะ เรามารีเซ็ตเครื่องพร้อมกันนะครับเปิดเครื่องครับเปิดเครื่องขึ้นมากดแช่นะครับ ขึ้น Welcome แล้วก็ปล่อยมือ นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีรีเซ็ตเครื่องนะครับแนะนำให้ท่านจดความถี่ไว้ก่อนนะครับถ้าความถี่ของท่านมีเยอะนะครับ พอรีเซ็ตเสร็จท่านก็ค่อยมาบันทึกใหม่นะครับ ตัวนี้มันเป็นความถี่หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ153750แล้วก็ CH02 แบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ยัง ไม่แน่ใจว่าตัวนี้นะครับ ความถี่มาตรฐานมันก็จะมีเป็น160 ช่องนะครับ160 ช่องนะครับก็คือความถี่ย่านแดงแบนแพนใหม่นะครับ เรามารีเซ็ตพร้อมกันนะครับกดฟังก์ชันนะครับกดฟังก์ชัน กดฟังก์ชัน แล้วกดเลข3ครับเลข3นี่ครับเลขก็เลข3ทำไปพร้อมกันนะครับเลข3ปุ๊บ อันนี้มัน on อยู่นะครับแล้วก็ปิดสีน้ำเงินนะครับโดยกดฟังก์ชันนะครับครับปุ๊บ เดี๋ยวทีนี้ก็ไล่ไปเลยครับทีนี้ ไปหาคำว่า reset เลยนะครับ reset ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ มันจะมี2ค่านะครับมันจะมี2ค่า all กับ VFO VFO นี่นะครับเรารีเซ็ตอะไรที่ผิดไปเนี่ยครับ ช่องมันจะไม่หายนะครับช่องมาตรฐานที่เขา เอามากับเครื่องนะครับบันทึกมากับเครื่องคือช่องแดงมันจะไม่หายนะครับทีนี้ถ้าเป็น all นี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะหายหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับถ้าท่านจะทำนะครับถ้าท่านจะรีเซ็ต ผมให้รีเซ็ตล้างเครื่องไปเลยนะครับก็คือให้เป็น all ไปเลยนะครับก็คือหมายความว่าใหม่หมดจดเหมือนออกจากโรงงานเลยนะครับ แบบนั้นก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะลองดูว่า160ช่องมันจะหายไหมนะครับกด all reset เลยนะครับกดฟังก์ชันครับปุ๊บ เอาใหม่นะครับทำไง ปุ๊บ เอาใหม่นะครับ ปึ๊บ เลือกเป็น all มันถามว่า คุณแน่ใจไหมจะรีเซ็ตมันถามว่าชัวร์ไหมเราตอบว่าชัวร์กด ฟังก์ชันเลยครับปึ๊บ กดอีกทีครับปึ๊บ ลองดูครับ ตอนนี้กำลังรีเซ็ตอยู่นะครับ ดูเลยครับ อันนี้ผมเพิ่งจะรีเซ็ตนะครับไม่ได้ลองเลยครับนี่ครับโอเคปุ๊บลองดูดิครับว่าช่องมันยังหายไหม ปุ๊บโอ้ช่องยังอยู่ครับนี่ช่องยังอยู่ครับ2 3 4 5โอ้นี่ครับช่องยังอยู่ครับช่องมาตรฐานยังอยู่ นะครับ ก็คือหมายความว่า ใช้ all reset เลยนะครับ เพราะว่า reset ยังไงมันก็ไม่หายนะครับนี่ครับ เนี่ยครับ มันจะหายไป 80 ช่องนะครับนี่ครับเราต้องบันทึกใหม่ช่องมาตรฐานก็คือ 80 ช่องยังอยู่นะครับ แต่ว่าอีก 80 ช่องมันจะหายนะครับ เราก็มาบันทึกใหม่นะครับนะครับ มาบันทึกใหม่นะครับบันทึกใหม่ก็ไม่ยากนะครับทำตามคลิปผมได้เลยนะครับลงให้ชมแล้วนะครับทาง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าวิธีรีเซ็ตเครื่องวิธีบันทึกช่องนะครับ มันก็จะขึ้นเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับนะครับ สรุป80 ช่องยังอยู่นะครับรีเซ็ตแล้ว 80 ช่องยังอยู่นะครับนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ